เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับใช่หรอวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกมผีใช่ไหม
อ่าใช่แล้ว
ผมว่า ผมว่าเกมผีใช่ไหมเกมนี้
เรามาอยู่ในเกมผี
ผีอะไรวะ
ชื่อเกมว่าอะไรครับพี่วิทย์
<laughs>
มันชื่ออะไรวะ
คุณผู้ชมครับก็เอาง่ายๆในเกมนี้คือมันเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาเหมือนแบบว่าเนื้อเรื่องมันคือตื่นขึ้นมาในเวลาตีหนึ่งและเราต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจให้ให้ถึงเวลาตีห้าก็คืออยู่ถึงเช้าอ่ะเหมือน
เออ ผมไม่เล่น
Five Nights at Freddy's ใช่ป่ะใช่นี่คืออะไรเนี่ยไม่รู้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วน้อง
มั่ววะ
ไม่ไม่มันชื่อเกมว่า Meeting Home Midnight Home
เออนั่นแหละไป Midnight ก็เราไป Midnight แล้วอ่ะไปเราเข้าห้อง Midnight ดีกว่าไป
ดี
เราตั้ง challenge คือเราห้ามพูดคำหยาบโอเคไหม
ได้เลยได้เลยไอ้สัส
ถ้ามี ถ้ามีคนอ่ามึงกิมพูดแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่เริ่มนะถ้ามีคนพูดคำหยาบมาแม้แต่คำเดียวนะก็คือว่าคนนั้นเนี่ยมันต้องมีอีเวนต์อะไรสักอย่างต้องทำแล้วแต่ตอนนี้คือเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะหลังไมค์หลังไมค์เอออ่ะมาเราขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับเพื่อนลิศ
เออ เราพูดหยาบไม่ได้นะครับนี้
ได้ครับสุดหล่อ
เล่นเกมอะไรมึง
ครับ
เอาไอ้ร็อกหายไปไหนเนี่ย
ครับสุดหล่อ
เฮ้ย
ผมผมอยู่ใต้เตียงครับ
แล้วไปหลบอะไรตรงนั้นวะเฮ้ยออกมาดิลองออกมาดิลอง
เอ้ยเอ้ยห้ามพูดว่าห้าห้ามพูดไอดีเรามัน
ไอ้เว้ย
ยุดปุ้ย
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะกูได้ยินนะ
ไม่ไม่ออกเยี่ยสัตว์เอ้ย
เมื่อเมื่อกี้อะไรนะ นิดเดียวนะเมื่อกี้ได้ยินอยู่นิดนึงแต่โอเคไม่นับไม่นับอ่าไม่นับไม่นับให้อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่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  ไม่ ยังไม่ออกเป็นคำนี้ครับเพื่อนลิศ
ให้โอกาสนะ เฮ้ยเราออกไปด้านนอกได้หรอ
มันยังไม่ไม่ได้ไม่ได้
เราเราออกมานอกบ้านได้เนี่ยดูดิ
ไอ้ห่าเปิดประตูใช่ไหมครับเพื่อนลิศ
ไม่ต้องไปชดก็ได้เนี่ยพูดพูดปกติดิ
เพื่อนลิศเพื่อนลิศเพื่อนลิศ
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ว่าทำไมได้ไม่ได้ยินเสียงปิดเสียงอยู่เปิดเสียงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนลิศเพื่อนลิศออกเปิดไฟก่อนเพื่อนลิศ
ใคร ใครใครโทรอ่ะสองสองอะไรอ่ะสองนาฬิกาตีสองแล้วแล้ว
ต้องต้องซ่อนจนถึงตอนเช้าเลยใช่ปะ
คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จากบ้านนี้เนี่ยคือเอาชีวิตรอดจนถึงถึงเช้าห้าโมงตีห้า
โอเคเพื่อนลิศ
เฮ้ยใครเคาะวะไอ้ร็อกได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงป่ะเพื่อนเฮ้ย
ไม่ไม่อยู่ในโสส้วมครับ
ไม่ไม่เสียงอะไรวะ
จ้าเอ๋สุดหล่อ
โอ้ย
อุ้ยอะไรวะ
เชี่ยแล้ว
เพื่อนลิศตายแล้วเหรอ
ยัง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 อยู่ครับยังอยู่ครับพี่ครับผมยังอยู่ครับผมอยู่ใต้เตียงครับคือเหมือนมีตัวอะไรมาอยู่ด้านนอกอะตอนนี้เนี่ยร็อกร็อกลองออกมาดูดิไม่มีอะไรแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ออกแล้วมัน ใช่เอ๋ไปแล้วเชี่ยพ่อมึงอะไปแล้ว
เอ้ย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 หลุดคำยาวเอ้ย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 เฮ้ยไม่ได้นะอันนี้อันนี้อันนี้คือหนึ่งเลยนะเนี่ยให้ให้คนดูนับเลยเนี่ยคือหนึ่งครั้งเลยนะพูดคำหยาบเนี่ยแล้ว
เออลืม sorry เรา ไม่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 อยากไม่อยากเราไม่อยากแต่เมื่อกี้นายหลอกเรานะนาย
ใครหลอก
นายนี่มันนิสัยไม่ดี
ทำไมได้ยินเสียงหัวใจหมายหมายความว่าไงคือตัวตัวตัวละครเรากลัว
ใช่ ใช่มันมันเหมือนกับมันเหมือนกับเฟรดดี้หรือเปล่ามันจะมีค่ากังวลอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยกูวะเอ้ยวาร์ปอีกแล้ว
เฮ้ยล็อกสวัสดี
ไม่ไม่สวัสดีใครทั้งนั้น
อยู่ตรงนี้ ใครเปิดประตูอ่ะมึงได้ยินปะ
เห็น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 ในนั่นยังเห็นสัตว์ประหลาดยัง
เมื่อกี้เห็นนิดนึง มาแล้ว
แล้วแล้วแล้วเพื่อนลิศอยู่ไหน
เฮ้ย
อุ้ยตก
หลบเลย
อะไรวะเมื่อกี้เอ้ยใช้นี่ได้วะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะ ยูเดท อยู่ดีก็ตาย
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ ผมว่าเนี่ยไอการที่เราทำ challenge ไม่พูดคำหยาบเนี่ยคือว่ามันไม่ใช่แนวของเราเลยอ่ะคือเราเป็นคนไม่ใช่แบบคนสุภาพอะไรอย่างงี้ป่ะเนาะ ฮะ ว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เราอ่ะมันรู้สึกไม่ใช่ตัวเราอ่ะ
ไม่เราไม่ไม่ไม่เราเราเป็นเราเป็นคนสุสุภาพสุภาพสุดแล้วเราสุภาพสุดไม่เอาเราเราสุภาพ
อ๋อเราเราสุภาพอ่ะ อ่าสรุปคือเราจะไม่พูดคำหยาบกันเหรอ
เราเป็น เป็นเด็ก introvert
<laughs> เด็กอินเทอร์เน็ตมามึงอ่ะนี่เรามันมีไม้อยู่มันมีไม้อยู่ช่วยช่วยหยิบไม้ดิ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะไอ้เกียอะไรวะ
มามา มาช่วยหยิบไม้หน่อยตรงนี้นี่ไป
ไม่อะไร
ด้านในด้านในหน่อยเราต้องเอามาแปะไว้ตรงนี้อ่ะนี่ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีเนื้ออยู่เอาเนื้อไปทำอะไรวะเนี่ย เอาไปให้ปีศาจกินปะ
คิด คิดไง เฮ้ยถ้ามีเนื้อแสดงว่ามันต้องมี quest ที่
เฮ้ยนี่ไงไม้
สามารถ มีล่อสัตว์ประหลาดปะเนื้อ
เดี๋ยวตรงนี้มีน้ำมันตรงนี้มีอะไรเนี่ย
ลิดลิดลิด
อะไรอะไร
เข้ามาไอ้นั่นหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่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 เอ้ยอย่าพูดคำหยาบดีหนึ่งแล้วมึงติดหนึ่งนะ
<laughs>
มึงติดหนึ่งแล้วไม่รู้หรอก
เฮ้ยไอ challenge เรามันเลิกตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วไม่ใช่เออ
ไม่ไม่เลิกไม่เลิกครับน้องไม่เลิกครับ
ก็
เรา
ก็คุณ
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
ก็คุณคุณพี่ร็อกก็ยังหลุดคำหยาบมาเลยเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็
ไม่ครับไม่เคยไม่เคยหลุดคำหยาบ
ก็แปลว่าเราเรา เราก็ถือว่าหายกันนะเนี่ยเราคนละหนึ่งครั้งเลยครับ หลบเลย มันคือ หกสามสามหกแปดสี่คืออะไรวะ
รหัสห้องหรือเปล่า
มันคือรหัสห้องไหน เราต้องปลดล็อกอะไร
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนดิ ตีสี่แล้ว ได้ยินเสียงอะไรปะ
ชิปละ
นี่ก็ถ้าได้ถ้าได้ยินเสียงอะแสดงว่ามันเข้ามาแล้ว
กระจกแตก
ไปห้องใหญ่เลยไปห้องใหญ่ไปห้องใหญ่
อยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้
มาห้องใหญ่แล้วนะ
ไม่ไปห้องใหญ่เลย
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
เออ เจอยังเจอไหม
ไม่เจอไม่เจอมันเหมือนว่าเหมือนว่ามันเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระจกแตกด้วย คือถ้าเราผ่านคืนแรกได้คือเราชนะเกมนี้เลยโอเคนะ
จัดไปน้อง
เอองั้นเราก็ต้องผ่านดิโอเคครับคุณผู้ชมครับคือตรงนี้เนี่ยเราขอจริงจังเล็กน้อยนะครับเราจะเป็นแบบพวกบ้าเกมไงเพราะว่าเกมที่จริงจังกับเกมมากคือแบบเราจะชนะเกมนี้ให้ได้เลย
เราต้อง เราเป็น introvert
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ introvert เว้ยตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะ
เฮ้ยก็ไปดูห้องใหญ่ดิเมื่อกี้ได้เหมือนได้ยินเสียงปีศาจ
นี่อยู่ห้องใหญ่เนี่ยอยู่ห้องใหญ่ผมอยู่ห้องใหญ่ครับพี่ผมอยู่ห้องใหญ่ครับผมอยู่ใต้เตียงครับ
ออกมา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  ออกมาเลยออกมา
มันได้ยินเสียงหัวใจ ใครเดินน่ะได้ยินเสียงคนเดิน
ไม่ใช่กู
อ้าวหลุดแล้ว สองหนึ่งหลุดคำหยาบนะครับหลุดคำหยาบบูหลุดคำหยาบบู
เออโทษโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
สองแล้วนะสองแล้วนะ สองแล้วนะเราเฮ้ย
เจอปะ
อ้าว ตายร็อก
ผมไม่เล่นเกมนี้ ผมไม่เล่นเกมนี้คนเดียวหรอกนะ
<laughs> อ่าคือเราต้องแก้ไขปริศนานี้ก่อนอะคือมันบอกว่าเท้าชั้นใต้ดินการระเบิดไฟไหม้บ้านน้ำท่วมวางยาพิษต่อยบิลลี่หมายความว่าไง
ไม่มัน มันมี มันมีเลขอยู่เว้ย
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่อีกชั้นหนึ่งอ่ะ
มีชั้นอื่นด้วยเหรอ
มันจำได้ว่ามันออกมาตอนไหนมันออกมาตอนตีห้า
ใช่
พวกกูต้องสำรวจพวกพวกเราต้องสำรวจให้หมดก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ จะ เออ
There have been reports of suspicious activity in your neighborhood.
เฮ้ย
Please lock your doors and remain calm.
ใครพูดอะไร
รับโทรศัพท์เมื่อกี้ไง
ลิศจะอย่าเพิ่งหยิบเนื้อก่อนลิศ
ยังไม่ได้หยิบยังไม่ได้หยิบเผื่อมันอาจจะแบบเอาเนื้อไปไอ้นี่ใช่ปะ
โอ้ลิศนี่ไง
อะไร เฮ้ยใครเคาะอยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ลิศนี่ไงกูได้แล้วแก้ปัญหาเฮ้ยผมได้แล้วครับ
<laughs> สามหนึ่งนี่เราเข้าคุณร็อกคุณแก้ปัญหาได้ยังไงครับ
ต้องต้องต้องเอามาปิดประตูก่อนที่ไอ้นั่นมันใจมันใจนั่น
อ๋อก็คือเราต้องเอาไม้ใช่ไหมครับ เอาไม้มาปิดประตูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้
ใช่แล้ว
คือเราต้องปิดประตูทุกบานเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีอะไรแตกขึ้นมานะครับ
มันมีกี่มันมีกี่อันไหนเอ้ย
เฮ้ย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 ได้ยินนะได้ยินนะ
sorry ไม่มันยังไม่เป็นคำมันยังไม่เป็นคำที
เออเฮ้ยนี่นี่นี่
ลิดลิดมาปิดประตูตรงนี้
ด้านในด้านใน
ตรงนี้ก็ปิดด้วย
ห้องเราห้องเราก็ปิดได้งั้นงั้นเราเอาไม้มาเลยเราเราหยิบไม้มาเลยเว้ย
มันมีไม้กี่อันอ่ะ
เนี่ยตรงไอ้ห้องห้องเราเนี่ยห้องเราก็ต้องเอาไม้มาปิดโอเคตอนนี้สองแล้ว
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบไอ้นั่นนะ
คือเราต้องหากุญแจมาปลดล็อกประตูห้องนี้อ่ะ
ไหน
นี่ไงห้องเนี่ยมันจะมีกุญแจให้ใส่อยู่เนี่ย เราต้องลองลองลองดูที่ลิ้นชักอ่ะตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
สวยละ
เฮ้ยตรงนี้กระจกแตกร็อก
ไหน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 
ตรงนี้เฮ้ยนี่เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว อ้าว Find another way มันต้องหาอีกทางนึงมันบอกให้หาอีกทางนึงอ่ะ คือมันบอกว่าไอ้ กุญแจเนี่ยเหมือนจะพังอ่ะไอ้ตัวล็อกมันอะพัง ก็ให้หาอีกทางนึงอะทางอื่นอีกทาง
Hello there.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาวะ
ลองเดินไปดูดิ
แมวเดี๋ยวมันมีสัตว์ประหลาด
มันเดินเข้ามาทางนั้นเว้ย
นี่กูตายแล้วนะ
มันโมโหมากตอนเนี้ย
เรียบร้อย
ร็อก
เดี๋ยวผมดูคุณเล่นนะ
ตี ตีสี่ห้าสิบห้าแล้วห้าเก้าตีห้า เรียบร้อย ชนะแล้ว
เย้
<laughs> โอ้โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เรา เราเรียกว่าไงเนี่ยเราเราใช้ใช้การเล่นไอ้แมปนี้ตั้งสามครั้งเลยใช่ป่ะกว่าจะกว่าจะผ่านได้อะใช่ป่ะ คือแบบตา
เขาเรียกประสบการณ์
เออประสบการณ์ใช่ไหมเอาคือประสบการณ์เราเยอะเกินใช่ไหมก็คือตาแรกตาที่สองนี่คือเราอ่อยให้ว่างั้น
ใช่เราไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้ไม่ได้เอาจริงเลยนะไม่ได้เอาจริงคือเราเล่นไป
เข้าใจไหมคนดู
ถึงสามครั้งเลยนะ
ใช่คนอื่นเขาเล่นเป็นสิบไง
อ๋อคือเราเก่งขนาดนั้นเลยโอเคครับผู้ชมครับก็ตามที่ร็อกมันบอกเลยเนาะก็ใครได้นับคำหยาบที่ พวกผมได้พูดออกมาไว้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับไอ้ร็อกมันติดผมไปหลายหลายครั้งเหมือนกันนะผมพูดหลุดมากี่ครั้งเองอะครั้งเดียวเองมั้งแต่ร็อกแม่งหลุดมาเป็นสิบแล้วคือเดี๋ยวไอ้พวก
แล้วผมอะไรแม่
บท <laughs> ไอ้บทลงโทษเนี่ยก็คือเดี๋ยวไปไอ้หลังไมค์แล้วกันอ่ะแต่ตอนนี้ก็เราขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม ด้วยนะครับนายร็อกยิ้มยิ้มให้คนดูหน่อยดิ
บายบาย
โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย